งานเข้าจ๊ะนงผณีอาร์สยาม เผยโมเมนต์ถูกเสนอจ้าง 8 ล้านมีเซ็กซ์โพสต์ขำๆกันเลยทีเดียว เพราะความสวยความเซ็กซี่เป็นเหตุก็ทำเอาคุณจ๊ะนงผณีอาร์สยาม เจอคนทักหลอกไปจ้างงาน และก็จะจ่ายค่าตัวสูงลิบกันเลยทีเดียว ล่าสุดบนโพสต์อินสตาแกรมของคุณจ๊ะนงผณีอาร์สยาม ก็ได้ออกมาเผยข้อความแชทบทสนทนา ซึ่งในบทสนทนาดังกล่าวบอกว่าอยากรับงานร้องเพลงรับงานอื่นไหมครับ งานอะไรอะคะ มีเซ็ก8 ล้านรับไหมครับ รับค่าที่ไหนคะทีมงานเราพร้อมจากแอดมินพร้อมมาจำไหมคะ จากนั้นคุณจ๊ะก็ลงแคปชั่นบอกอีกว่า คิดมาก่อนว่าชีวิตเรามีค่าขนาดนี้ วันๆในเพจจ๊ะแปนอีจ๊ะต้องเจออะไรบ้าง งงโอ้ยเครียดรอพี่เขามาจำ ก็ทำเอาค่าคนบันเทิงต่างแห่แซวกันสนั่นเลยทีเดียว อย่างหนุ่มโจอี้บอยก็เข้ามาคอมเมนต์แซว อื้อหือ วงเราพร้อมไปบรรเลงขณะมี เป็นสักขีพยาน จะรีบตอบกลับไปว่าฮ่าเครียดอยู่เนี่ยเฮีย รอเงินมาจำ สุดปังยอมใจป้าเขานะครับเจ้ พี่รอมาจำจะได้มีเงิน ไปเอานากาน้อง หลากหลายคอมเมนต์ต่างแห่เข้ามาแซวความแชร์โพสต์โมเมนต์ชวนขำของนักร้องสาวจ๊ะนงผณีอาร์สยามกันเยอะเลยทีเดียวล่ะค่ะ